ผมวันวิเศษลูกวันใหญ่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบ2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวัสดีพันธ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมอยู่ที่นั่น
โอ้ก็เยอะเลยครับ
ครับพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ 17แล้ว
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
55
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
และอย่างวันนี้เรามาเจอกับเจมส์ศักดิ์
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่
คือไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ใช่ ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็ได้สองอย่างครับ
มวยสไตล์แบบไหน
ก็ฝีมือได้เดินได้
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ดูบนเวทีครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
PPTV ครับ
PPTV
ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเราเจอกับ
ใช่ ไฟป่า
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
ออกมาแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ใช่ 109ครับ
109ก็คือเวทนี้เลย
ใช่
แล้ววันนี้ร่างกายเราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็100% ครับ
100% นะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดเลยป่ะ
ใช่ครับ แจ้งเกิด
พร้อมเลยนะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
30 กว่า
30 กว่าไฟต์เราคนจังหวัด
ตังค์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยครับผมทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับครับ